สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจกสคริปต์ Atomic Hub กันนะครับ นี่มาแล้ว ก่อนอื่นนะครับเราก็มาเลือก เลือกอาวุธครับที่เราจะใช้ นี่เลือกเป็นขาดำอันนี้เอากดนี่เนี่ย auto farm ปุ๊บเนี่ยมันก็เดินให้เราเลยครับ นี่ปุ๊บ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 อืมแป๊บเดียวครับหมดแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด อันนี้เป็น อันนี้เป็นฟาร์ม อันนี้ครับ ฟาร์มผลปีศาจ กดไปเลย อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์เลือดครับ สักสามสิบก็ได้ แล้วให้มันใช้ นี่ไปได้ไหม ปึ๊บ นี่ ผลปีศาจ เป็นไงครับ นี่ อันนี้เป็นผลสั่นสะเทือนนะครับ อันนี้เป็นฟาร์มปืนครับ แต่ผมไม่มีปืนก็เลย ไม่เป็นไร อันนี้เป็นฟาร์ม เป็นฮาคิสังเกตสังเกตการณ์นะครับ นี่ ฮาคินี้สำหรับพวกขี้เกียจอันนี้ก็จะเป็น quest ของ New World นะครับ โลกสอง อันนี้เป็น quest ดาบ อันนี้เป็น auto quest ครับ auto quest ลองกดได้นี่ มันก็จะลอยไปให้ครับ ลอยไปทำ quest ให้แล้วก็มี อันนี้เป็นฟาร์มบอสครับ อันนี้เป็นฟาร์มบอสนี่ แล้วก็กดเปลี่ยน ฟาร์มบอส อ่ะ อันนี้ไม่มีบอสครับ มันก็เลยไม่ไปให้ ไปแล้วครับ แล้วก็ทำ quest ต่อ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูก่อนอันนี้เป็นฟาร์มกระดูกนะครับ ฟาร์มกระดูก นี่ กระดูกอันนี้ นี่ฟาร์มกระดูกนี้ครับ อันนี้คือเปิดกล่องครับ คือมีฟาร์มแล้วเปิดกล่องในตัวเลยอันนี้ เดี๋ยวเราทำ quest นี้ก่อนนะครับ อ๋อ นี่ผม ผมเพิ่งทำไปครับ มันต้องรอเวลาก่อน ไม่เป็นไร เราไปฟาร์มกระดูกก่อน นี่ครับ อันนี้ก็เป็น auto นี่ครับ auto หมัดต่างๆ ก็อันนี้คือ stack นะครับ แล้วก็ นี่สามารถมัน up ได้ อันนี้คือเลือดตันแล้วก็คือไม่ต้องทำ อันนี้คือฟาร์มคนครับ แต่อันนี้อยู่ เซิร์ฟ วี พี ครับ ก็เลยไม่มีคนให้ตี ไม่เป็นไร อันนี้คือ dungeon ครับ อันนี้จะเป็น warp สมมติจะไปไหน เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวให้มันฟาร์มกระดูกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันตีกระดูกให้ ได้กระดูกแล้ว นี่ แล้วกดสองอย่างนี้เลย มันก็เปิดกล่องให้ด้วย นี่ครับ เป็นไง นี่พอหมดปุ๊บ มันก็จะมารอตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็น นี่ dungeon นะครับ นี่คือให้มันบินไปเกาะ นี่ สมมติไปเกาะไฮด้า อันนี้คือ shop ครับ อันนี้คือซื้อของนะครับ นี่ นี่ซื้อขาดำ นี่ซื้อหมัดนะครับ หมัดสายฟ้า อันนี้หมัด หมัดเงือก อันนี้หมัดมังกร อันนี้ก็หมัดคนนะครับ อันนี้ก็ซื้อหมัด วี สอง ต่างๆ นี่ นี่ซื้อดาบนะครับ นี่ซื้อปืน ลองลองซื้อปืนก็ได้ นี่ครับแม่ปืน ก็ได้ปืนมา นี่ เนี่ยซื้อบน นี่ซื้อเรือครับ ก็อันนี้ อันนี้เป็น ผลปีศาจนะครับ นี่ อันนี้คือแรนดอมผลปีศาจตัวไหนก็ได้ นี่ครับ นี่ได้ผลไฟมา เก็บก่อน อ้าว มีแล้ว วางทิ้งไว้ อันนี้ก็เป็น shop นะครับ shop สามารถกดได้เลย นี่ครับ นี่ก็จะนี่ครับทิ้งทิ้งให้อัตโนมัติ มันมานี่ไหมวะอ๋อนี่มาเกาะนะครับ นี่มาถึงแล้วเกาะไฮด้าเขาทิ้ง อันนี้จะเป็นนี่ครับที่มองนี่ผลปีศาจเห็นไหมที่ทิ้งมาเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็มองเกาะนี่เกาะอยู่ไหนมั่ง อันนี้คือดอกไม้ อันนี้คือมองกล่องนะครับ กล่องอะไรวะ อันนี้มองคน นี่ครับหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว อันนี้เปิดร้านครับเปิดร้านมา ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่นี้นะครับ นี่ ฟาร์มฟาร์มนี่แต่ลองฟาร์มปืนดูครับนี่ฟาร์มปืน เดี๋ยวนะครับ เนี่ยไปแล้ว ลองไปฟาร์มให้ดูเลย มันก็มีเท่านี้แหละครับ อันนี้ก็คือสคริปต์ของ Atomic Hub นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เอาไว้ให้ไปโหลดกันได้ อันนี้ไปฟาร์มให้ดูครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะฟาร์มอะไรครับนี่ สมมติเราจะฟาร์ม ดาบนะครับนี่ ฟาร์มดาบ สมมติเราจะฟาร์มดาบแล้วก็รอครับ รอมอนเกิด นี่ครับใช้ดาบตีเห็นไหม แต่นี้ผม เล่นสายนี่ครับโจมตีประชิดก็เลย ดาบเลยเบา เดี๋ยวเราลองฟาร์มปืนดูครับนี่ เดี๋ยวนะครับ มันฟาร์มไม่ได้ครับ ฟาร์ม นี่ครับ นี่ฟาร์มปกติดีกว่า นี่ครับเราเปิดปุ๊บจะเดินไวเห็นไหมเดินไวด้วย นี่เดินไวกว่าเดิม วันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.